ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเครือข่ายพนักงานราชการไทยนะคะ วันนี้นะคะวันเสาร์ที่ 5 สิงหา 2566 พวกเราอยู่ที่วัดดอนจั่น ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับผมวันนี้เราเดินทางกันมาเพื่อที่จะมาบริจาค ข้าวสารนะครับ ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางหลวงพ่ออิฐ เจ้าวาดวัดจุฬามณีนะครับ มาร่วมทำบุญที่นี่จำนวน 1,000 ถุง หรือ 5 ตันนะครับ มาบริจาคให้กับนักเรียนเด็กๆที่วัดดอนจันทร์นะครับ
ต่อไปนี้จะเป็นพิธีถวายข้าวสารนะครับ
ขอกราบคารวะหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ ท่านเจ้าคณะอำเภอ พร้อมด้วยท่านเป็นเจ้าวาดวัดจุฬามณี ได้เมตตาได้กรุณา ได้สละปัจจัยซื้อข้าวสาร มาถวาย วัดดอนจั่น ซึ่งเลี้ยงเด็กกำพร้ามาเป็นเวลา 38 ปี ปัจจุบันเด็กอยู่วัดดอนจั่น 666 คน วัดดอนจั่นรับเด็กตั้งแต่ 1 ขวบจนถึง 6 ขวบ มีประมาณ 60 คน รวมแล้วก็มี 666 คน กินนอนเรียนอยู่วัดดอนจั่น บัดนี้หลวงพ่อท่านพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ วัดจุฬามณีพร้อมด้วยคณะศิษย์ถวายข้าวสารจำนวน 5 ตัน มอบให้กับวัดดอนจั่นเพื่อเลี้ยงเด็กกำพร้าวัดดอนจั่น ที่วัดดอนจั่นเลี้ยงมาเป็นเวลา 38 ปี ขออำนาจ แห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้หลวงพ่อพระครูโสภิตวิทยาภรณ์ เจริญด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยาม เจริญด้วยยศเจริญด้วยตำแหน่งขอให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าคุณภายในภาคหน้า3 ปี 2 ปีที่จะถึงนี้ขออำนาจธรรมบารมีธรรมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกๆพระองค์โปรดประทานพรให้สานุศิษย์ ของหลวงพ่อพระครูโสภิตวิทยาภรณ์วัดจุฬามณีเจริญรุ่งเรืองงอกงาม ยะถาวาลีวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังตุมหังคีปะเมวะชะเมชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปเนระโสยะถามะณิโช ตีระโส ยะถา บัดนี้สมณะศรัทธาหลวงพ่อท่านพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ เจ้าอาวาสจุฬามณี เจ้าคณะอำเภอ พร้อมด้วยสานุศิษย์ได้ร่วมทำบุญมงคลวันเกิดหลวงพ่อ ได้บริจาคข้าวสารช่วยเหลือเกื้อกูลเด็กกำพร้าวัดดอนจั่น อำเภอเมืองเชียงใหม่ บัดนี้หลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ได้ถวายข้าวสารจำนวน 5 ตัน สงเคราะห์เด็กกำพร้าวัดดอนจั่น ขออำนาจบารมีแห่งพระพุทธเจ้าได้โปรดประทานพรให้ลูกหลานที่เป็นสานุศิษย์หลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ วัดจุฬามณี เจริญรุ่งเรืองงอกงามในอาชีพใดๆ ที่ประกอบอาชีพ ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จผล ขอให้เจริญ ขอให้งอกงามในอาชีพนั้นๆ
ครับ ผมในฐานะประธานเครือข่ายพนักงานราชการไทยนะครับ ขอขอบพระคุณหลวงพ่อโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนะครับ ที่มอบข้าวสารให้วัดดอนจั่นนะครับ เพื่อโครงการเด็กด้อยโอกาสนะครับ เด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะครับ ก็ขอขอบคุณหลวงพ่อนะครับ ที่ได้มอบข้าวสารจำนวน 5 ตัน 1,000 ถุงเนี่ยนะครับ ให้กับวัด โดยผ่านทางเครือข่ายพนักงานราชการไทยได้นำมามอบให้ทางวัดดอนจั่นนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสโมสรโรตารี่นครปฐมนะครับ ที่อำนวยความสะดวกในการขนส่งข้าวสารจากจังหวัดสมุทรสงครามมาที่วัดดอนจั่นที่จังหวัดเชียงใหม่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องพนักงานราชการทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญมากับเครือข่ายพนักงานราชการไทยนะครับ เครือข่ายพนักงานราชการไทยได้นำเงินที่ได้รับมาถวายให้กับทางวัดดอนจั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ